แล้ว
ขอขวด
ของแล้ว
ขอควาย
ของแล้ว
ขอคน
คิงเขา
ขอระฆัง
อัลฟา
งองู
ก็จ้า
จอจาน
แฮร์รี่
ชอชิง
จีตาง
ชอช้าง
วิ่งหนี
ซอโซ่
ลำที่
ชอกระเชอ
กูกัด
ยอหญิง
โชภา
ดอชดา
โชภา
ตอประตัก
วัวหาง
ทอฐาน
เข้าออก
ทอนางมณโฑ
นะครับ
ทอผู้เฒ่า
เยี่ยม
นอเณร
บายบาย
ดอเด็ก
อามอน
นอต่อเต่า
และจุง
ทอถุง
วิคั
ทอทหาร
Atom
ทอทง
คุยัง
นอหนู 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 นอหนูอะไรนะ เอาใหม่สินอหนู
ควาย
บอใบไม้
ตาโต
ปอปลา
ปลาเจ้า
ผอผึ้ง
ข้าวหลัง
ฝอฝา
ทางทาง
พอพาน
ปลาตะ
ฟอฟัน
อาจัง
หืมฟอฟัน
อาจัง
ผอสำเภา
ไก่
มอม้า
คิก
อุ้ยยอยักษ์
กินอะไร
รอเรือ
บายบาย
อุ้ย เอาใหม่ดีๆ ลอลิง
เอ๊ะ